พี่น้องสิพามาเบิ่งอันนี้ ออนซอน พุ่นน่ะพี่น้อง ดอกหอม งามคักจ้า มีแต่ดอกนี่อันมีแต่อันดอกงามอันต้นงามๆใหญ่ๆ โอ้ พุ่นน่ะพี่น้อง งามคัก มาได้หมดอยู่ เต็มถุงเลย พุ่นน่ะ โอ้ยออนซอน พุ่นนะพี่น้อง ดอกหอม ดอกหอม ใหญ่แฮง นี่นิ้ว นิ้วมือเด้อ นิ้วมือแก้มบุ๋ม พุ่นน่ะ คือแบบใหญ่มาก เกือบเท่านิ้วมือเลย ทอนิ้วมือเลยพี่น้อง อวบแฮง อุ้ยต้นนี้หังใหญ่คัก เทียบจั่งใดนี่นี่นี่ต้นนี้หังใหญ่คัก อุ้ยออนซอน ดอกหอมน้องคนไทยบ้านใกล้กันเพิ่นปลูก ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่เด้พี่น้อง ดอกหอมแบบว่าผักปลูกปลอดสารพิษ มีแต่ต้นนั่นใหญ่ๆ พู้นนะพี่น้องออนซอน โอ้ยข้อยออนซอนแรง พู้นน่ะ งามคัก อันนี้หั้งใหญ่คัก มีแต่ต้นใหญ่ๆ คือเก็บออกมาจากสวนสดๆใหม่ๆเลย พี่น้องไปผัดคือสิหวานคัก สำหรับคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นเด้อจ้า ผู้ใดสนใจก็ทัก เข้ามา ทางข้อความเด้อจ้าพี่น้อง ห้าร้อยกรัม ราคากันเองเด้อจ้าพี่น้อง ทักเข้ามาเด้อ มันหลายแฮง ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเด้อจ้าสำหรับคนไทยในญี่ปุ่นเนาะ โอ้ยพี่น้องมึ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 งออนซอนงามคัก ไปจ้าเอาไปผัดแซ่บๆใครสนใจทักเข้ามาเลยเด้อจ้า ทั้งในช่องทางทางแชทเนาะจ้าหรือว่าใต้คอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง ทักเข้ามาเลยเด้อพี่น้องอุ้ยออนซอน เอาไปผัดแซ่บๆช้าอดนะคะ